ราแล้ว เป็นแล่เมียเพื่อนก็ตาก็ป้าไปเที่ยวเมืองนอก ไปเที่ยวเกาหลีไปเที่ยวญี่ปุ่นจนไม่เคยป้าเราไปเมืองนอกป้าเมียเที่ยวมากไงตา
พอเยอะตอนเช้ากูป้าไปปักกิ่ง สักเดือนก็ไปดูใบกัน
ทำไมเลย
ปลูกลำนาว
ไอ้เปรต ด่าปลอบลูกไม่จอบ เหมือนปี้ หันตังยังเต่าได้เม็ดกับแม่ไม้
ปลูกแม่ไม้ไหนกูไม่เคยมั่วจริง
แต่ไม่ต้องมาเต็ด ย่อกวนคุ้นไปบ้าแม่ไม้ตั้งกล่องจี้นุ
มึงโรมาแต่ไหนล่ะเคยแต่แรงล่ะกูไม่อ่อนมั่วจริง
แต่ไม่ต้องมาเต็ดว่าจนได้กับพี่เจ้าอันจริง
เมื่อใดกูไม่อ่อนมั่ว
ไม่ต้องมาเต็ด ยังตาได้ป้าไปให้แม่ไม้นู่จ้า
แม่ไม้ไหนกูไม่เคยไปมั่วมาอ่อนรู้จัก
ไม่ต้องมาฮอกกูไปเล่ดวงแล้วหมอบอกว่าไอ้เจ้าอันยกกล่องจี้อวบอวบจังหวะเป็นครูอยู่
เป็นครูไอ้นู่นใกล้หนุ่มจีน ปอนแล้วกูเรียน เปรี้ยต่ำอยู่ในพลุดนั่นเลย ไม่แล้วกำไว้ได้ หนากุดยิ่งนี่ไม่แล้ว
เกลียดกูตั้มไม่รุดกู ป่าเราไปลาดเปิดตายเด็กว่าพอมาเอาเราจัดเราแกงป่านต่างลาด ใช่ไหมจัดมาล่ะ
จัดมานะอยู่กอดรอจอเตี้ยได้ใกล้จวนแล้ว ทำลายจัดก็ปรับตั้งที่มื่น จัดเมียหัวเตี้ยงอร่อย จัดเมียบางทีเบียจะปักเตี้ยโอ้ก้อยเกลียก็จบ คนยิ่งนี่ไม่ปักเล่นตัวกลางวันด้าปั้วหลบปั้วพอกลางดึกตัวก็ใกล้เกลียแล้วเยียบแป๊ก นี่แหละตานายจ้วนตัวกูแหละ
อะไรลูกเป็นคนมันจะน้อยอ่ะผมเดินทางจากบ้านนอก นี่น้องใจวัดมันลาแม่มาทำไอ้บุญลาลูกลาเมียมาโปรลำบากอยากจน พอลำบากอยากจนนะครับ เลี้ยวลูกมากันขี้โกงอ่ะกันได้โกงอ่ะครับ เก้ตรงมาตึงขวดมีดตรงนั้นตึงมาเลี้ยวเด็ด ซ้ำใหญ่ป่าชิงโกงนึง ว่ามาขี้คน อ๋อมากันจ้ามคนอ๋อมากันจ้ามโกงนะ เลี้ยวลูกมากันกี่วันเดียวอ่ะ7 วันเลยครับ วันนี้ลูกมากัน7 วันเดียว ไม่เคยไม่ใจอ่อนมัวบงผมหรอก ใช่ไปเปิด
ว่า7 วัน
ทางนี้ลูกมาหลอกไล่มาทางนี้มาหลอกว่าขี้รวมอ่ะ ใครขี้รวมนะ ใครว่าขี้เรือมาอ๋อเดินมานี่ครับอ๋อเดินมานะกลับ ดีเดียวดีเดียว ยักษ์ทำหางกำลังกับยักษ์ทำหาง ถึงรู้รอยอยู่บางธรรมชีพเลยอ่ะอยู่บ้านผมตัดยางอ๋อตัดยางครับ ตัดยางนี่ใครขี้หรือว่าใครนำมา ว่าหรือใครขี้หรือใครนำ ผม เป็น คือ ว่าหรือนั้นใครขี้หรือว่าใครนำ ผมประกอบกับรับสารภาพ
ต้องเลยครับ
เหลือเชื่อ62 ปีแล้วเหรอคะ
ครับ
ทำไมหน้าตายังใสกิ๊งมันเด็กวัยรุ่นเลยอ่ะ พี่ทองกินคอลลาเจนเหรอคะ
ก็นอนซุปไก่ทุกคืนครับบำรุงร่างกายครับ
กินซุปไก่
ครับ ห้องทางนี่เจอไอ้ทองซุปไก่กรองดังอกซิบ ปลาหลันกาโกนาบาท ซุปไก่จะกด ไม่ซุปไก่กันนอน ผมกินได้ กินเอาไปปลื้อ มาโรไม่อมละคืนน้ำร้อนตามร้อยตาย ไม่เกี่ยวกินได้เป็นนะ ไอ้โต้ได้กลางแข้งไม่ได้ว่ากู กินได้โต้กลางแข้งเมาขึ้นว่าตาไล่ ตั้งอยู่ในตู้เย็นสักครึ่งโลได้ว่าแม่ว่าเหนียวใครวะ มันปั๊บเดียวดูดกล้องกู ปาไป
อยู่กันแบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
กลับไม่เตียวไปได้ก็เจ๊ เดี๋ยวกูต้มหมดแดงไว้ครึ่งหม้อกูจ้าเจอมาหมดแดง ก็ไอ้เต้จ้ะไม่กูไม่รวนกูเลยเต้จ้ะ เนี่ยเต้ใจไอ้ต้มหมดแดงกูมันโลกว่าแกงอะไรยันหมดขึ้นตั้งหม้อแล้วยังตั้งอยู่เลย ปรีดกัน บาด เหนื่อยแล้วกูโยกับโบจู ให้ต้องกินแล้วเก่งไว้ให้โตกับมันกูล้างเองเป็นตัว ไปน้อยเรียกว่ามึงเงินรอบกำป้ามอเตอร์ไซค์ไปซ่อม ที่น้อยโรงพยาบาลมึง นั่นไงแกมึงตามอะไรกูเกลียดนักนะกูว่าเนี่ย ซ่อมที่ไหนซ่อมรถก็ซ่อมที่ไหนอ่ะที่อูนู่นแหละ ข้ากูตามมาอูน้อย อูนี่อูแก่ๆนี่ สมพลชีวิตนี่ สมพลชีวิต ซ่อมรถยนต์อย่ารถเครื่องไงซ่อม อูสมพลชีวิตเนียนร้อยแล้วซ่อมดีแล้วจะลาดีตาย วิธีดึงโลกาแกไม่ใช่โบแล้วจำเปลือถ้าเราพารถยนต์ไปตึงจอดปั๊บ ยืนแรงกันเลยอาคารมันปลื้มมั้งกับรถคุณยืนแรงกันนู่นกันนี่เราแรงกันเด็กตอดแล้ว รอได้ร้อยตอดรอแล้ว พอกูตกลงว่าเจ้าพ่อไอ้เจ้ามูเอิญไปตะกับว่าไปตึงแล่รอตอดแล้วไปได้แล้วเพื่อเดียน ไปได้แล้วตั้งเกรงกันแล้วเจ้ามันแล้ว จริงๆรถกูมาที่พันนำก้นนู่นเรียกแค่ตอนรอบนไม่เต็มเลยนะ จอยวิธีล้างโลกากันแล้ว อีไตได้กูตี จมปนชีวิตนั่นเนี่ยเจ้าคนคุณนี่จอมดีเลยของคน ป้ารถเครื่องไปจอมเลยว่าจอยรอรัวนี่ หมายแกปลารอให้ปลาจัดแกลบตึงบอลกูกล้ำเลยก็เลยใจแกใจรอมาที่โอ้ นี่จอมดีจังอะรถ กูไปซ่อมก่อนมึงแล้วล่ะนะ กูป้ารถไปกวานห้องเครื่องก่อน ไปตึงกวานเซ็ตเกรถมาตึงบ้าน ทางอูโตมาบอกว่าคุณเมาเครื่องกันอยู่ที่ร้านเลย โบแล้วมึงโบแล้วมัน รถไม้เครื่องเก้มาพลื้นแต่กองมึงมารอมาแสดงว่ากู ต่างคนต่างโบกัน
ทำไมต้องโม้กันด้วยอ่ะ
ไม่ยอมแพ้เนี่ยโบเปรตนี้ ไอ้ตองคนนึง